ฮัลโหลครับ ก็สวัสดีครับเซนเซและผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เช่นเคยครับ ผมจะมาอ่านเนื้อเรื่องของ Abydos Summer เนาะ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วครับ ก็ไม่ให้เสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเคชายหาดทางใต้ของเกาะรีสอร์ท มามามาครับ ตอนที่แปดห่วงยางที่ใหญ่เกินไปนิด ถึงเช้าวันใหม่แบบที่ทุกคนไม่รู้ตัวก็ตอนกลางคืนที่พวกเธอเพิ่ง พักร้อนกันเนาะ คุณครูก็ตื่นขึ้นมาเพราะพื้นที่ที่นอนอยู่ค่อยๆร้อนขึ้น โอ้ตื่นแล้วเหรอคุณครู คือคือตอนแรกผมจะไม่คิด แต่แต่แต่ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้วไอ้ไอ้ไอ้ร้อนขึ้นนี่คืออีหยัง นอนเพลินเลยนะคุณครูพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวแล้วหรือเพราะว่าคืนนอนดึกหรือ หรือว่านมาอยู่ครูจะตื่นสายแบบนี้ตลอดถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าสงสารนะ ไม่ไม่โฮชิโร่เธอไม่มีสิทธิ์เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์การนอนของครู อ่าแล้วคนอื่นล่ะ ยังทำหน้าง่วงอยู่อีกแต่ก็นะถึงจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอก ทุกคนไปซ่อมเฮลิคอปเตอร์นะก็มันเป็นงานที่ต้องใช้หลายคนทำอยู่นะ อืมฉันเหรอ ฉันก็ได้ภารกิจที่สำคัญมานะก็คือภารกิจคุ้มกันคุณครูไงถึงตอนนี้จะปลอดภัยขึ้นมาแล้วแต่ก็เผื่อเอาไว้ก่อนโอเค คิดว่าฉันขี้เกียจไปทำงานตรงนู้นอย่างนั้นเหรอใช่ ครูคิด เอาล่ะไหนๆคุณครูก็ตื่นแล้วงั้นก็ถึงตาของฉันแล้วสินะ น่ะ น่ะว่าแล้วการแล้วเชียวต้องมานอน เออไม่เอาน่ะนั่นเป็นภารกิจการเปลี่ยนเวรเลยนะอืมเปลี่ยนไปทำกันกันไง คุณครูก็หักหลังฉันมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครั้งนี้ต้อง ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับฉันบ้างสิ หักหลังอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวครูไปหักหลังอะไรเนี่ยเออ พักอีกสักเดี๋ยวแล้วค่อยกลับไปหาทุกคนกันโอเคเอาตามนี้นะโอเคเปล่า แต่ถ้า มีใครมาก่อนนั้นครูก็ช่วยปลุกนะสัญญานะ สัญญาต้องเป็นสัญญานะคุณครูมาใช้ขอรีบไปก่อนอะไรอย่างนี้ โอเค ใส่แว่นหลับด้วย อืมฝันดีนะโคชิโนะ อืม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 โอเคไปนอนก็หลับ จากนั้นคุณครูก็นั่งอยู่ทะเลอย่างเบื่อหน่ายหรือเรียกว่านั่งโง่ๆริมทะเลแบบซึมซับริมทะเลเนาะ เริ่มใกล้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตื่นนะโฮชิโนะ อืมครูห้าทีขออีกห้าทีโฮชิโนะตื่น อ้าวไม่ใช่ เปิดระบบ รักษาความปลอดภัยของรีสอร์ทตรวจพบการเคลื่อนไหวของเรือติดขนาดใหญ่ที่ไม่ได้อนุญาตมาขโมยแน่นอนนี้ ขอให้แขกทุกท่านรีบอพยพเข้าไปในอาคารด้วยประกาศอีกครั้งขอให้ท่านรีบอพยพเข้าไปในอาคารด้วย ไม่เคยได้ยินเสียงเตือนประเภทนี้นะเปิดระบบป้องกันรีสอร์ทเปิดปากกระบอกปืนใหญ่โอ้ หืมอะไรกันเสียงอะไรน่ะหืมคุ้มเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมปืนใหญ่กับปืนกลถึงออกมาอยู่ทั่วเกาะเลยมีปีศาจอะไรออกหรือเปล่าเนี่ย เชี่ยเกาะอะไรวะ <laughs> ครูก็ไม่รู้โอเคไม่ได้บุกเข้ามาเลยบุกเข้ามาแล้วเหรออะไรเลยนั่น ตูม System Message คำเตือนพื้นที่ในความดูแลของรีสอร์ทกำลังถูกโจมตี เริ่มการ ยิงตอบโต้ โอเคครับ เชี่ย กอดเถื่อนจริงๆ ครูเห็นนั่นไหมบนทะเลนั่นห่วงยางเหรอเดี๋ยวนะมันใหญ่เกินห่วงยางไปไหม กำลังมาทางนี้เหรอ นั่นมันไม่สิทุกคนนั้น อ่ะ ในที่สุดก็หาเจออยู่ตรงนั้นอีกเหรอคะคุณครู ช่วยทนอีกหน่อยนะคะว่าเขาพรุ่งนี้กลับมาแล้วค่ะ น้องขี่เรือแบบเท่ๆ อืม โอชิโนะยังแบบโอ้แบบอีหยังเนี่ย ทางนั้นค่ะชายทะเล อืมขอดูสิ เรือ นี่มันอะไรกันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันคะเนี่ยเรือ โฮเวอร์คราฟคนพวกนั้นทำไมถึงมีเรือแบบนั้นอยู่ด้วยล่ะ อาจจะเป็นกองกำลังของทางนั้นก็ได้นะ ก็ว่าอยู่หายไปตั้งนาน ทำอะไรกันอยู่เอารีบออกไปช่วยสิคือแบบนี้เราป้องกันรีสอร์ทจะต้านทานไม่ไหวเอานะ อืมอืมอืม อ๋อยิงกันละนาว มันเริ่มทรุดตัวลงแล้วแหละอีกอย่างกำลังไฟฟ้าต่างกันมากเกินไป นั้นก็ยิ่งต้องออกไปช่วยสิจะดูเฉยๆแบบนี้เหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแต่ถ้าไปอย่างนั้นอย่างนั้นก็ต้องเตรียมอะไรรับมือกับอุปกรณ์หนักแบบนั้นด้วย นะเรามี Storm Cloud อยู่อยู่ไงล่ะ อุปกรณ์หนักไอ้นี้ จะว่าไปเราก็มีของนั้นอยู่ด้วยนี่ครับ ถึงมันจะยังไม่สมบูรณ์ก็เถอะ แต่ฉันว่าอย่างน้อยก็น่าจะลองดูสักตั้งนะคะ อืมไอ้นี้เจงลองอยู่แล้วเหรอหมายความว่ายังไงล่ะ น้องจะขี่ Storm Cloud ไปสู้ถึงนั้นสินะ อ๋อจะไม่เป็นเพราะเราก็ซ่อมมันเกือบเสร็จแล้วใช่ไหมคะอืมเป็นการตัดสินใจที่ดีเลยอืมไอ้จัง คิดจะเคลื่อนไหวได้ตั้งแต่เนิ่นๆฉันว่าเราก็น่าจะตามทันนะคะโอเค และนี่เราก็ซ่อมเกือบเสร็จแล้วด้วยดิคะ แถมในรีสอร์ทก็มีอาวุธมากมายที่เราเอามาใช้ได้รีสอร์ทอะไรวะเนี่ย ไหนๆก็ซ่อมแล้วเราลองทดสอบดูกันหน่อยดีไหมคะออกมา รีสอร์ทมี รีสอร์ทมีที่ซ่อมหอด้วยโอ้ มีติดอาวุธหนักอีก โอเคอะมามามา
では始めましょうか。
มีสตอมคลาวออกลง
場所を変えましょう。場所を変えましょうか。
ไปเลยโฮชิโนะ
攻撃します。回復支援お願いします。
ตูม
それでは参りましょう。攻撃します。
มิสไซล์หาพายุฝนนะฮะ
それでは参りましょう。覚悟してくださいね。よくも邪魔をしてくれました。お待たせしました。お願いします。おー、
อืม
勝利勝利。私たちのリゾートにようこそ。
โอเคครับ
なんて。
Surprise Beach ผมผมว่านี่ไม่นี่มันหลุด <laughs> ผมว่ามันหลุดเจอ หลุดตรงคำว่าเซอร์ไพรส์ผมว่ามันมัน อย่างเงี้ยของใหญ่เจอของหนัก ผมว่าลักษณะนี้คงคงเลยครับว่าเซอร์ไพรส์ไปแล้วครับเฮ้ยเขาบอกแล้วสุดยอดไปเลยนะ นับถือเลือดนักสู้เลย มาพักผ่อนเชี่ยวฤดูร้อนแท้ๆไม่คิดเลยว่าจะมาเจองานหนักแบบนี้แทนซะได้ เป็นไงบ้างบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เฮ้คุณครูก็เป็นห่วงฉันเหรอพอรู้ว่าครูเป็นห่วงฉันก็ไม่เป็นไรแหละ แต่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกยังสบายอยู่ยิ่งไปกว่านั้น คุณครูในที่สุดก็มาช่วยได้แล้วนะคะคุณครูช่วยเราอีกนะครับคุณครูฉันเองก็ทุกข์ทรมานกับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่ฉันจะไปช่วยคุณครูจับพวกจอกเจ้าเล่ห์ให้ได้เลยล่ะค่ะไม่ไม่น้องน้องนั่นแหละจริงจอก ล่อลวงคุณครูที่อ่อนโยนมาใช้ประโยชน์ตามอำเภอใจแบบนี้ฉันไม่ยกโทษให้เด็ดขาด ว่าเขาวิ่งจะสั่งสอนพวกนั้นให้ครบทุกคนเลยค่ะโอเคมา เล่นใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยงั้นก็ช่วยไม่ได้สงสัยจะต้องช่วยเอาแรงหน่อยแล้วละมั้งเฮ้ หืมว่าไงนะ อ่าฉันยังดูชิลได้ในสายแบบนี้นะเหรอ ครูฉันไม่ได้คิดว่าฉันต้องจัดการคนพวกนั้นให้ได้หมดหรอกนะถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนก็ไม่แน่โอ้คือถ้ามันเป็นเมื่อก่อนนี่น้องคงแบบเล่นหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้อ่ะฉันคิดแค่ว่าถ่วงเวลาไว้ก็เพียงพอแล้วเดี๋ยวก็ใกล้ถึงเวลาที่วันนั้นจะมาแล้ว เอออารมณ์แบบให้ ให้รุ่นน้องช่วยเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นน้องไม่มีบท เจ๊เอ๋เขาเอาไปที่มาสายค่าอู้หูเห็นไหมล่ะ โอ้ยที่โยชิโนะว่าเลย มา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  โชคดีที่ไม่สายเกินไปนะคะมาได้จังหวะพอดีเลยค่ะ ยกโทษไม่ได้หัวเราะสุดๆไปแล้ว กำหนดเป้าหมายร้อยไปกันเลย หืมเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ ตื่นตื่นตื่น โอมาโบจะมาชิดเดอยู่ โดนระเบิดกันนะ โอ้โหทำไมมันโหดจังเนี่ย เชี่ย รีสอร์ทที่โหดจริงๆครับ โอเคมามามา
さあ切るのバラバラにいたしますね。場所を変えましょうか。
私に任せな。
เปียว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 
こっちだよ。
よくも邪魔をしてくれました。
支援お願いします。お待たせしました。
โอเคไอ้อันนี้มาเลย
たまには
それでは参りましょう。
こういうのもいいですよね。
場所を変えましょう。あら、
攻撃します。支援お願いします。
上手にお仕置きの時間
お仕置きの時間ですよ。
ですよ。
โอเคฮะเออ
こっちだよ。
ไป
消え去りなさい。
おー、
อ่าเสียงโฮชิโนะน่ารัก
勝利勝利。お疲れ様です、先生。
โอ้ตัวสุดท้ายแล้ว
準備ならお任せください。
นี่น้องอายาเนะก็น่ารัก
えっと、先生？
มามามา ความจริงของตัวใช้งานรีสอร์ทอ๋อ ตัวอะไรวะ อืมอืมอืมระเบิดไปหมด เอื้อ สู้ต่อไม่ไหวแล้วเอื้อ อืม อ๋อเพลงนี้ผมก็ชอบเพลง Signal Abydos คือเพลงนี้ตอนที่แบบพวกเอออันนี้ผมขอเล่าเลยนะพวก Abydos ช่วยฮิฟูมิเนี่ยที่นั่นแหละฮะที่ที่แบบพวกน้องใส่หน้ากากไปช่วยฮิฟูมิเนี่ยเออเพลงนี้แบบติดติดหูผมมาก เอาแหละมันจบแล้วยอมจำนนแต่โดยดีเถอะ ถ้ายอมจำนนแล้วพวกเราก็จะไม่ต่อสู้อีกต่อไปค่ะอืมอะไรกันเป็นไปได้ยังไง มีแค่หกคนแท้ๆแต่กลับแต่การกองกำลังมากมายขนาดนี้ได้ไงงั้นหรือ ใช่ครับพวกเราคือกองกำลังหน้ากากมิซึกิไงล่ะ ที่ผ่านมาแก๊งหมวก กันน็อกผมเป็นคนชนะในการล่ารีสอร์ทมาอย่างต่อเนื่องเลยนะ ชนะต่อเนื่องงั้นเหรอการล่ารีสอร์ทงั้นเหรอพูดอะไรแปลกๆอยู่แล้วไม่เห็นจะเข้าใจเลยพักร้อนต้องเจอเรื่องแปลกใหม่อยู่เรื่อยเนี่ย แหม win streak ของพวกน้องจะไม่มีต่อไปฮะ หืม มาคามุ มาคามุเป็นไรไหมขอโทษด้วยนะคะคุณครู บิว เพลงเศร้าอีก เป็นเพราะว่าฉันเก่งไม่พอแต่ว่าคุณครูดีจะไม่ยอมแพ้หรอกคะฉันจะมาช่วยคุณครูให้ได้เลยค่ะ คุณครูช่วยรออีกหน่อยนะคะฉันคงต้องมาช่วย ฟังก่อนว่าคามุครูไม่ได้เป็นอะไรที่มันเรื่องเข้าใจผิดเลย คือตั้งสติระวังถุงกาว ค่ะ เข้าใจผิดนั่นเหรอคะหมายความว่าไงโอ้น้องถอดหน้ากากแล้วไปโอเคลูบหัวก็แล้ว ลูบหัวนะนะโอ้โห คุณครู เอะเอะเอะไอ้ข้างล่างโอเคแล้วเรารู้ใช่ไหมไอ้ไอ้ข้างบนนี่ชุดว่ายน้ำสวยดีเนี่ยอืม ครูรับรู้ถึงเจตนาของวาคามุแหละ ขอ ขอ ขออภัยนะขอ โอเคขอโทษด้วยค่ะ ไม่ใช่ขออย่างอื่นเนาะอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ฉันรับแบบนี้ไม่ได้รับไม่ได้เด็ดขาดอย่าคิดว่าฉันจะยอมแพ้แค่นี้แล้วฉันจะกลับมาใหม่หลังจากโจมตีเกาะมากขึ้นและสร้างฐานอำนาจที่ยิ่งใหญ่ แล้วตอนนั้นฉันจะไม่ได้อยู่อยู่ในกำมือของฉันกันเลยไม่ช้าก็เร็ว ฉันต้องรวมรีสอร์ททั้งหมดของหมู่เกาะให้เป็นหนึ่งด้วยมือของฉันและเป็นผู้ปกครองที่นี่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแบบเดี๋ยวก่อนแบบอะไรวะเออแบบ เออแบบเพอร์เจอร์อะไรเนี่ยเออยอมรับไม่ได้เหรอยอมรับอะไรเนี่ยเออ พอฉันมาเที่ยวที่นี่ได้เพราะตั๋วใช้งานรีสอร์ทที่ซิลิกาจะได้ไหมนั้นว่าแต่หมู่เกาะรีสอร์ทนี่มันเรื่องอะไรกันคะ จะเอาจะพึงพองกับตัวเองสิเอออธิบายให้มันรู้เรื่องนะเออแบบแบบมันยึดคงยึดครองอะไรเนี่ยเออ ฮะพูดจริงเหรอ พวกเธอไม่ได้เป็นนักล่ารีสอร์ทหรอแล้วฉันแพ้กันกับคนแบบนี้นะยิ่งเจ็บกว่าเดิมอีกแฮะ แต่ก็ช่างเธอพวกเธอคงไม่รู้เลยนะฉันฉันจะบอกให้เอาบรุน ไม่ว่าพวกเธอจะพูดอะไรสุดท้ายแล้วพวกเธอก็คือคู่แข่งของฉันและไม่ใช่แค่พวกเธอเท่านั้น ทุกคนที่อยู่ในหมู่เกาะนั่นแหละแค่พวกนั้นยังไม่รู้เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตก็เท่านั้นอ่ะ ว่าไงนะ หมู่เกาะเหรอคู่แข่งเหรออะไรเออแบบแบบทุกคนแบบอะไรมันคืออะไร เดี๋ยวก่อนฟังคนอื่นพูดมาสิพวกเราก็มีเออเรามีหนังสือสัญญานะแบบถูกต้องนะพวกเธอต่างหากที่ไม่ฟังคนอื่นพูดถ้าเป็นหนังสือสัญญานั้นฉันก็มีเหมือนกัน นี่ไงถ้าไม่เชื่อก็มาเลยดูดูอ่ะโอเค นี่มันอะไรกัน อะไรเนี่ยอะไรกันจริงเหรอมันก็ของเราเป๊ะๆเลยนั่นเลยอ้าวโดนหลอกเหรอพวกเธอ ก็ใช่สิพวกเธอมาที่นี่ตั้งแต่แรกได้ไงคงเป็นเพราะว่าได้หนังสือสัญญาตั๋วใช้งานรีสอร์ทมาสิ แล้วแล้วแล้วทำไมเธอถึงมีล่ะ ทำไมรู้ได้เหรออ้าว พวกที่มาหมู่เกาะนี้ได้ก็ตั๋วนี้กันได้ได้ตั๋วนี้ก็บางนั้น ทีนี้เข้าใจหรือยังคนที่มีสิทธิ์ใช้งานรีสอร์ทนี่ก็ เหมือนกับพวกเธอน่ะ มีอยู่เต็มหมู่เกาะนี้ไงล่ะอ๋อหมายถึงว่าทุกทุกคนมีสิทธิ์คือคือลาโบเนี่ยไม่ได้มาปล้นเฉยๆคือเขาก็ได้ตั๋วมาเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ อ๋อเกาะมีเป็นโซนๆด้วย ว่าไงนะ เชี่ยมเกาะอะไรเนี่ย โอ้ ฮะ เกาะ แยกเป็นแบบ โซนวัฒนธรรมเลยเหรอเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอไหนเอาหนังสือสัญญามาดูซินี่ค่ะเหมือนที่เขาบอกเลยข้างล่างมีเงื่อนไขไปเพียบเลยค่ะ ผู้ทำสัญญาของหนังสือสัญญานี้จะได้รับสิทธิ์ในการใช้งาน Lost Paradise Resort สิทธิ์ในการใช้งานไปถึงสิทธิ์ ในที่ดินทั้งหมดของรีสอร์ทและของใช้อุปกรณ์ทั้งหมดและก็สามารถเป็นเจ้าของทรัพยากรและรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เฮ้ยมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอนั่นหมายถึงสิทธิ์การใช้งานนั่นเหรอเรื่องจริงเหรอเนี่ยไม่ใช่แค่ให้มันมานอนพักหรอเป็นเจ้าของเหรอเนี่ย เป็นแบบนี้เองสินะตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วค่ะเป็นข้อกำหนดที่สิบเป็นแบบชัดเจนเลยค่ะ อ๋ออ๋อทำไมมัน เสียเปรียบอะดูเหมือนจะเป็นเจ้าของทุกอย่างใช่หรอ ดูผ่านๆก็จะคิดว่าเป็นการตกลงที่ยุติธรรมเพราะมันเขียนเหมือนกำกับไว้ว่าได้ทำสัญญาแต่ละเกาะไปแล้ว แต่ที่จริงแล้วทั้งหมดของหมู่เกาะนี้คือ Lost Paradise รีสอร์ทเพียงอย่างเดียว ที่จริงก็คือทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน อ๋อคือเหมือนกับไม่ได้บอกเข้าใจเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับแบบแบบแบบมันมีบ้านหลังหนึ่งอะแล้วแบบผมก็ให้แบบเออแบบให้สิบคนแบบเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหมดอะเออแล้วแล้วไอ้สิบคนนั้นมันก็สุดท้ายก็ต้องมาแยกกันนั่นแหละเอออารมณ์ประมาณนี้ครับ แต่เมื่อแบ่ง ออกเป็นเกาะต่างๆทุกคนเลยไม่ได้สังเกตเห็นเหมือนตอนแรกแต่ว่าคนที่ตระหนักถึงช่องโหว่ในสัญญาก็จะมาปรากฏ ตัวทีละคนสองคนแล้วเริ่มโจมตีเกาะอื่นอ๋อคือคือผมว่ามันมันไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้แล้วมันก็แบบ <laughs> บ้านสิบหลังแบบแยกกันอยู่เออจนเกิดเป็นการล่าที่สองอย่างตอนนี้ไงดูเหมือนเข้าใจสถานการณ์ได้สักทีนะ อ๋อก็เหมือนกับว่าแบบทุกคนอ่ะมีสิทธิ์แบบในเกาะเท่ากันหมดเราจะไปตีหรืออะไรก็เออตามใจเลย ค่ะแล้วทุกคนก็ทะเลาะกันเพราะยืนกรานว่าแต่ละเกาะเป็นของตัวเองเออเป็นของตัวเอง ที่นี่คือที่ที่อันตรายนะคะทุกคนทางนักศึกษาทั้งเกาะพวกนี้จะรู้สึกไม่ดีเลยอ๋อเหมือนกับแบบเปิดช่องโหว่ให้แบบใครเป็นเจ้าของก็ได้ครับ เราต้องจะไปจากที่นี่ก่อนได้เจออะไรที่แย่กว่านี้ ใช้ช่องโหว่ด้วยแหละ ฮะ แค่แค่เอื้อระเบิดควันซ่อนของวันนี้ไม่เองเหรอเราต้องได้เจอกันใหม่ถึงตอนนั้นอย่าคิดว่าจะยอมเป็นเรื่องงานอีกนะ โอเคลุกขึ้นถอยกำลังกองทุกคนถอยก่อน โอเคถอย กับเรือโอเวอร์ครับ เพ่นป่าลาบ เออเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้พักกันเลยนะ โอเคฮะ อืมถ้าได้แปลคาโคแปลสินะไอวิดอนนี่ต้อง ต้องเจอเรื่องแบบ หลอก
では、
หลอกลวงเสมอ
始めましょうか。
ถึงจะเป็นไอวิดอนเนาะ
場所を変えましょうか。
โอเคครับมามามา
場所を変えましょうか。
ไปเลยโนโนมิ
全弾発射。
เด็กดื้อต้องโดนอะไร ยังหลอนคำนี้ไม่หาย
お散歩が続きそうですね。
火力支援お願いします。張り切っていきましょう。
お
มามาสตอมกับของไออายาเนะ พอจะไปเรียก
たまには。
โอเคมาเลย
すみません、遅くなりました。
場所を変えましょう。すべて叩き潰して差し上げます。
อืม
全弾発射。攻撃します。おー、勝利勝利。
อืม โอเคนี้ก็เพลง <laughs> แอล ทู ดี ของชีเซ่เนาะวันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ อุตส่าห์ดีใจที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่สุดท้ายมีเรื่องวุ่นวายเป็นที่หนึ่งไม่เอาได้แล้ว อืมเซริกาถึงจะเป็นของฟรีแต่เราจะรีบเอามาทันทีไม่เอานะ แต่พอรู้ข่าวแล้วพี่ชิโรโกะก็ไม่เตรียมชุดเป็นนักคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ อืมนั่นมันคนละเรื่องกันแหมชิโรโกะที่เขาเป็นคนที่เตรียมการเร็วเสมอ แต่ยังไงก็ดีแล้วล่ะเรื่องมันจบแล้วคุณครูก็อุตส่าห์สละเวลาด้วยทั้งๆที่ยุ่งอยู่ขอโทษที่เรื่องเป็นแบบนี้นะคะโอเค แต่แฮะฉันก็หวังไว้ว่าคุณครูจะได้ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่แต่ก็พักไม่เป็นท่าเพราะพวกเราเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหมครูครูสนุกเสมอแหละ คะ นี่ยังไงพวกเรา เป็นเป็นคำที่ขัดแย้งกันมาครับยังไงเราก็ได้โกลาหลด้วยกันทีแต่มันก็ไม่แย่กันหรอกโอเคเป็นเป็นความโกลาหลที่ไม่แย่เนาะ ทีนี้คุณครูนี่พูดดีกับพวกเราตลอดเลยนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างฤดูร้อนนี้สนุกไหม มาถามอะไรกันนะไอ้วันนี้ซึ่งหน้าเนี่ยเฮ้อายเขาได้เหรอเทคนิคจังน่ารักจังเลยนะ รุ่นพี่โอเจโนะก็ด้วยเหรออืมก็ถ้าได้เราตอบตามจริงแล้วก็ ค่ะสนุกมากค่ะถึงจะมีแต่ความวุ่นวายแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้อยู่กับพวกเราใช้เวลาและคุณครูค่ะเวลาแบบนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรบ่อยๆด้วย อืมแล้วเซริกาล่ะฉันเหรอเออเออก็ ซึ้งนะเราอ่ะ ก็สสนุกอยู่หรอก อืมงั้นครูต้องขอตัวกลับก่อนแล้วกันจริงสิ่งงานที่ใช้เรื่องของครูน่าจะกองเป็นภูเขาเลยนะสงสัยต้องกลับแล้วแหละ อืมฟ้าก็ใกล้จะมืดลงด้วยถ้าไม่รีบเฮลิคอปเตอร์ก็คงไปส่งไม่ได้หรอกค่ะ พวกเราต้องเก็บของที่นี่ก็เลยว่าจะอยู่ต่อถึงพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวสิฉันยังตอบไม่เสร็จเลยนะ อืมมาสิ เซริกาจังเก็บความรู้สึกมาไว้ที่หลังก็ได้ค่ะเมื่อเรากลับไปแล้ว ค่อยพูดคุยกันเวลาระหว่างเวลาน้ำชากับคุณครูก็ได้นะคะฮิฮิ ไม่เอาฉันบอกรู้สึกแค่วันนี้เท่านั้นก็เพราะว่ามันจบแค่ อ๋อโอเค เซริกาก็น่ารักนะ อืมงั้นครูไปก่อนนะบ๊ายบาย ฉันจะไปส่งคุณครูถึงชั้นเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ กลับหอสู้ๆนะไอ้เนจัง เย่ไปแล้ว ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้พักผ่อนกับพวกเราที่นี่แต่คุณครูก็ได้ชาร์จแบตตัวเองกลับไปด้วยใช่ไหมครับ ต้องได้อยู่แล้วน่าจะได้ชาร์จเต็ม ดูจากทรงนี้ผมว่าน่าจะแบตหมดนะ ถ้างั้นก็ดีเลยค่ะเอาล่ะถ้างั้นพวกเราก็มาเริ่มกันที่อะไรดีนะต้องกลับไปรีสอร์ทแล้วเก็บของก่อนกลับมานะ เออยังไงก็ถือว่าได้พักบ้างนะถึงจะรู้สึกเหมือนจะได้ระบายว่าถ้ากลับไปต้องรีบหางานท้าทายทำอีกรอบแหละ วันหยุดพักร้อนก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วด้วย อ่ะต่อใช้งานรีสอร์ทหืม รุ่นพี่นาโนมิตอนนี้เออมันไม่จำเป็นแล้วแหละ เออแค่อ๋อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกราคาเอาล่ะ อุ๊ย มีอะไรเหรอคะนาโนมิจัง อ่าคือว่าในส่วนนั้นส่วนของหนังสือสัญญามีชื่อของผู้เป็นสิทธิ์ขั้นสุดท้ายเขียนไว้ด้วยค่ะ หึ ผู้เป็นสิทธิ์ขั้นสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เลย เอาจริงเนี่ยเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าพวกอเมริกาโดนหลอกเนี่ยช่วยอ่านหนังสือสัญญาให้ครบเลยเถอะนะอันนี้ครูเป็นหัวจากใจเลย ก็คือตัวการหลักที่ทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งนี้ หมายถึงผู้ที่โปรหนังสือสัญญาที่มีช่องโหว่เพื่อให้เกิดการล่ารีสอร์ทใช่ไหม เนี่ยพวกพวกน้องวันหลังแบบจะทำอะไรเนี่ยอ่านสัญญาให้จบแล้วไม่งั้นพวกน้องก็จะโดนหลอกอย่างนี้เนี่ยเออ คนนั้นเป็นใครกันแน่นะ โนโนมิจังไหนขอลุงดูบ้างสิ ผู้ที่ลงทุนและบริหารงานทั่วไปของ ลอสพาราไดซ์รีสอร์ท ชื่อนี้มัน เอ๋ เอ้ยเอียง เอาใครเนี่ย cliffhanger ด้วย เดี๋ยว คิดว่าน่าจะแบบรู้ใน summer event ต่อไปแล้วที่เป็นของพวกนั่นเนาะพวกชิเซเนาะ
夏。
โอเคครับ ก็
紛れもない理想の季ですよ。
จบไปแล้วครับกับเนื้อเรื่อง event เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยากได้เป็นลูโฮอ่ะขอโทษนะโดโดมิ
はーい、先生。
แต่ผมรักลูโฮอ่ะขอลูโฮได้ไหม
私たちの理想。
เออขอเปลี่ยน ปึ๊บปึ๊บ ขอขอขอจบคลิปด้วยลุงโฮได้ไหมครับผม
お待ちしておりました、先生。一緒に。
ไม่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 เอาไม่เอา ผมอยากได้ลุงโฮ โอเคครับโอเคลุงโฮน่ารัก
暑い。暑くて干からびそう。
ครับก็ ถ้าถามความรู้สึกผมกับ
動いてないのに暑いよ。
event นี้ผมก็ ค่อนข้างชอบแบบมันอ่านแล้วแบบมีทั้งแบบตลกแล้วก็แบบซึ้งดี คือโรงเรียนไปดอสเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับ กลุ่มที่แบบอยู่กันเป็นครอบครัวที่สุดแล้วเนาะอาจจะเพราะว่าโรงเรียน โดนปิดหรือแบบอยู่กันเป็นกลุ่มโรงเรียนเราไม่เหมือนทีตี้หรือเกน่าเราที่เป็นโรงเรียนใหญ่ๆ ก็เพราะงั้นผมรู้สึกว่าแบบสายสัมพันธ์ในชมรมเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันดูแบบราวกับเป็นครอบครัวครับ แล้วก็แบบเห็นพอได้เห็นพวกน้องมาแบบใช้ชีวิตใน เออสายหาดฤดูร้อนเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเออมีความสุขที่เห็นน้องแบบมีความสุขบ้างนะจากเจอแต่แบบเรื่องเครียดๆแล้วแต่แต่ว่านั่นแหละ แต่พวกน้องนี่ก็ไม่ยอมอ่านสัญญาให้ดีๆครับก็เลย โดนหลอกอยู่ประจำอันนี้ก็ อาจจะเป็น คือนิยายอะบิดอสเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบเออความเป็นครอบครัวการโดนหลอกลวง อาจจะเป็น <laughs> ของคู่กันครับ โอเคเอาแล้วก็นี่เลยครับ ครับ ก็โดยสรุปก็คิดว่าผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันเนาะ ก็คิดว่า event summer ต่อไปผมก็คงจะมาอ่านนะครับ ก็โอเคครับ ก็ถ้าดูแล้วชอบก็ จะกดไลค์หรือมาคอมเมนต์อะไรก็โอเคครับ ก็ก็ฝากด้วยกันครับ
先生、
โอเคครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับก็สวัสดีครับ
おじさんに構ってていいの？
สวัสดีครับทุกคน
怒られちゃうよ。
แหม ลุงโฮน่ารักครับ เออกาชามาเปิดแน่นอนครับ
おー、
โอเค ไม่ได้แล้วครับโอเคสวัสดีครับ
こんなに叩かれても、おじさんからは何。